เธอนี่มันร้ายกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะเรนี่ ก็ที่เธอชมฉันให้คุณวิวฟังไง จริงๆแล้วเธอเนี่ยก็ไม่ได้อยากชมฉันจริงๆหรอก เธอก็แค่อยากจะแสดงบทน้องสาวที่แสนดีให้คุณวิวเขาเห็น เขาจะได้ตกหลุมรักเธอใช่ไหม
ฮะ พี่เกดคิดได้ไงคะเนี่ย
คิดได้สิ ก็เพราะว่าฉันเนี่ยรู้จักเธอดีไง เธอนะมันเก่งเรื่องเรียกร้องความสนใจจากคนอื่น
ถ้าเรนนี่ต้องการเรียกร้องความสนใจจากคุณวิว เรนนี่ไม่เอาพี่เกดมายุ่งด้วยหรอกค่ะ
ก็เพราะว่าเธอเนี่ยอยากโชว์ฉันไง ว่าลูกเมียน้อยอย่างเธอก็สามารถทำให้คุณวิวเนี่ยสนใจได้มากกว่าฉัน
คำก็ลูกเมียน้อยสองคำก็ลูกเมียน้อย อยากให้หัวพี่เกดโดนของกระแทกใส่จังเผื่อจะได้ช่วยให้พี่เกดลืมคำนี้ไปบ้าง
ระวัง
พี่เกด
ระวังความคิดตัวเองให้ดีหน่อยเรนี่ ถ้าโคมไฟตกใส่หัวคุณเกดขึ้นมาจริงๆถึงตายได้เลยนะ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าฉันคิดอะไรอ่ะ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกดเป็นอะไรหรือเปล่า
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัว
คุณวิวเดี๋ยวก่อน คุณ คุณวิวเดี๋ยวก่อน คุณวิวเดี๋ยวก่อน คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันคิดอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้รู้อะไรนี่
แต่เมื่อกี้คุณพูดตามแบบที่ฉันคิดไว้เป๊ะเลยนะ
ผมก็แค่สังเกตเห็นว่าคุณกับคุณเกดชอบมีปัญหากัน ก็เลยเดาเอาว่าคุณน่าจะแช่งให้คุณเกดเจอเรื่องร้ายๆ
เจอเรื่องร้ายๆใช่อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เอ้า
BUGABOOINTER